ครับ สักสามครั้งนะครับ โอเคครับ การทำงานปกติดีครับ พร้อมใช้งานแต่ละวันนะครับเดี๋ยวดูมาดูเครื่องซีมัตสึนะครับ ใช้ เค บี ต่ำๆไล่ตามลำดับนะครับ เราก็ค่อยๆเพิ่ม เค บี ขึ้นอีกทีเล็กน้อยนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับสามครั้ง เรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งานเดี๋ยวดูไปดูระบบเกี่ยวกับระบบแพ็กต่อนะครับ